สวัสดีครับ นี่คือ HAM Channel คลิปนี้ผมมีปรัชญาดีๆของขงจื๊อมาฝาก ขงจื๊อใช้คนตามความสามารถ มีครั้งหนึ่งม้าของขงจื๊อไปกินหญ้าของชาวนา ชาวนาโกรธมากเลยจับม้าของขงจื๊อไปขังไว้ ลูกศิษย์ของขงจื๊อที่เป็นบัณฑิตไปพูดจาขอม้าคืน แต่พูดขอร้องยังไงก็ไม่ได้ม้าคืนมา ขงจื๊อจึงถอนใจแล้วพูดว่า ใช้คำพูดที่คนเขาไม่อาจเข้าใจได้ไปพูดกับเขา ก็เปรียบเสมือนเอาวัว แพะ และหมูอันเป็นเครื่องเซ่นชั้นดีไปให้พวกสัตว์ป่า หรือบรรเลงดนตรีอันไพเราะเสนาะโสตให้นกกาฟัง แล้วจะมีประโยชน์อันใดเล่า ขงจื๊อจึงส่งคนเลี้ยงม้าไปขอม้าคืน แล้วก็ได้ม้าคืนมา ขงจื๊อกล่าวว่าการเรียกร้องชาวบ้านด้วยคำพูดของพวกปัญญาชน คือต้นเหตุที่ทำให้บ้านเมืองเสียหาย ถึงคนเลี้ยงม้าจะพูดได้ไม่ดีนัก แต่ก็พูดภาษาเดียวกับชาวนา ทำให้เขายอมเข้าใจในที่สุด ก็มีคนถามว่าแล้วทำไมถึงปล่อยให้บัณฑิตไปขอม้า ทำไมไม่ให้คนเลี้ยงม้าไปขอตั้งแต่แรก ขงจื๊อบอกว่าถ้าให้คนเลี้ยงม้าไปพูดจาก่อน ถึงเขาจะได้ม้าคืนมาทันที แต่บัณฑิตก็คงไม่ยอมรับ สู้ให้บัณฑิตไปหน้าหงายกลับมาด้วยตัวเองก่อนจะดีกว่า เรื่องนี้ทำให้เรารู้ว่า ผู้นำที่ดีต้องรู้จักใช้ความสามารถพิเศษของผู้ใต้บังคับบัญชาให้เป็น การรู้จักใช้ความสามารถพิเศษของคนอื่นให้เป็นนั้น จะสามารถดึงประสิทธิภาพของคนคนนั้นออกมาได้อย่างเต็มที่ แต่ก่อนที่เราจะสามารถดึงความสามารถของเขาออกมาใช้ได้นั้น เราต้องทำความรู้จักกับคนคนนั้นให้ถ่องแท้เสียก่อน ว่าเขามีศักยภาพมากเพียงใด และเหมาะที่จะทำงานประเภทไหน เช่น ถ้าเราใช้ให้คนพูดไม่เก่งออกไปพรีเซนต์งาน ย่อมได้ผลงานที่ออกมาไม่ดีแน่ เพราะฉะนั้นผู้นำที่ดีต้องเลือกใช้คนให้เหมาะกับงาน ดังคำพูดของผู้บริหารท่านหนึ่งที่ได้กล่าวไว้ว่า ทีมงานที่ดีที่สุดเกิดจากการที่แต่ละคนทำงานอย่างเป็นอิสระ ตามความสามารถเพื่อมุ่งไปยังเป้าหมายที่มีร่วมกัน สวัสดีครับ